สวัสดิการชุมชนคือ การสร้างหลักประกันเพื่อความมั่นคงของคนในชุมชน ซึ่งหมายรวมถึงทุกอย่างที่จะทำให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งในรูปของสิ่งของ เงินทุน น้ำใจ การช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย แนวคิดเรื่องการจัดการสวัสดิการชุมชน การช่วยเหลือซึ่งกันและกันของคนในชุมชน ได้เกิดขึ้นมานานแล้ว และหลากหลายรูปแบบ เช่น การจัดสรรเงินกำไรจากองค์กรการเงินชุมชน บางส่วนจัดเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิก หรือการตั้งกองทุนสวัสดิการเฉพาะอย่าง เช่น กองทุนฌาปนกิจ เป็นต้น ทำให้การจัดสวัสดิการชุมชนดังกล่าวช่วยเหลือสมาชิกและคนในชุมชนได้ไม่มากนัก หรือช่วยเหลือได้เฉพาะอย่างตามวัตถุประสงค์ของกองทุน ไม่ครอบคลุมความจำเป็นตามรอบวงจรชีวิตเกิด แก่ เจ็บ ตาย ประกอบองค์กรการเงินหลายแห่งได้มีความพยายามเชื่อมโยงและบูรณาการเข้ากับกิจกรรมอื่นๆในชุมชน เช่น หนุนเสริมการดูแลป่าชุมชนสิ่งแวดล้อม และกิจกรรมด้านศาสนาวัฒนธรรม ประเพณี โดยการจัดสรรหางบประมาณไปหนุนเสริมกิจกรรมทางสังคมดังกล่าวค่ะ การจัดสวัสดิการและชุมชน ระบบการจัดการบริการทางสังคมมีขึ้นเพื่อตอบสนองความจำเป็น ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและพึ่งตนเองได้อย่างทั่วถึง เหมาะสมเป็นธรรม และให้เป็นไปตามมาตรฐานในทุกๆด้าน อพมจึงจำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการจัดสวัสดิการสังคม โดยคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิประชาชนที่จะต้องได้รับ และมีส่วนร่วมในการจัดสวัสดิการสังคมทุกระดับ หลักการของสวัสดิการทางสังคม หนึ่ง สิทธิมนุษยชนที่คำนึงถึงสิทธิของบุคคลเน้นให้มีการพิทักษ์ปกป้องคุ้มครอง สอง ความต้องการขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนควรได้รับ เช่น การศึกษาภาคบังคับ บริการสุขภาพและอนามัย สาม ความยุติธรรมทางสังคมที่คำนึงถึงการไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเพศ ชนชั้น สีผิว ศาสนา วัฒนธรรม สี่ การมีส่วนร่วมของคนในสังคมทุกระดับที่ให้ความสำคัญกับคนทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน ห้า ความโปร่งใส เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาร่วมตรวจสอบถึงความถูกต้องของการทำงานต่างๆ หก ความเสี่ยงทางสังคม อันเป็นผลที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงพัฒนาทางสังคมในทุกระดับ รูปแบบ รูปแบบสวัสดิการที่เกิดจากการสวัสดิการมากกว่าหนึ่งในรูปแบบขึ้นไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในการอยู่ร่วมกันของประชากรโลกที่มีความหลากหลายของชนเผ่าเชื้อชาติศาสนา และวัฒนธรรม ให้ความสัมพันธ์กับมนุษย์ทุกคน ภายใต้หลักการสิทธิ ความเท่าเทียมความเป็นธรรม การมีส่วนร่วมและความต้องการของประชาชน ซึ่งมีทั้งหมด สาม ส่วนหลักได้แก่ หนึ่ง สวัสดิการกระแสหลัก หมายถึงสวัสดิการโดยรัฐ เป็นการจัดสวัสดิการภาคบังคับของรัฐที่จัดให้กับประชาชน โดยคำนึงถึงความครอบคลุม ทั่วถึง เป็นธรรม ครอบคลุม สอง สวัสดิการกระแสรอง หมายถึง สวัสดิการทางเลือกที่เกิดขึ้นจากศักยภาพความเข้มแข็งของชุมชนและประชาชนในพื้นที่สวัสดิการในรูปแบบนี้ จึงเกิดขึ้นจากความสนใจ ความสมัครใจร่วมกันของคนในชุมชน เป็นรูปแบบที่ไม่เป็นทางการ สาม สวัสดิการท้องถิ่น หมายถึง สวัสดิการโดยรัฐที่เกิดจากการกระจายอำนาจจากส่วนกลางสู่ท้องถิ่น เป็นรูปแบบการจัดสวัสดิการร่วมกันระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลไทย รูปแบบการจัดการสวัสดิการโดยรัฐในประเทศไทย ปัจจุบันสามารถจำแนกสองรูปแบบได้ดังนี้ หนึ่ง รูปแบบส่วนที่เหลือหรือแบบที่เก็บตก คือการเน้นช่วยเหลือเฉพาะหน้าหรือบรรเทาทุกข์ชั่วคราว เช่น การให้เงินสงเคราะห์ประเภทต่างๆ การแจกสิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภค สอง รูปแบบสถาบัน เป็นการใช้โครงสร้างอำนาจของรัฐ ทำหน้าที่จัดระบบสวัสดิการทางสังคมในลักษณะต่างๆ ค่ะสวัสดิการชุมชนเกิดขึ้นเพื่อส่งเสริม ในส่วนที่สวัสดิการของรัฐยังไม่ครอบคลุม ซึ่งในแต่ละชุมชนย่อมมีความต้องการสภาพปัญหา จึงเป็นกระบวนการของชุมชนที่สร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับคนในชุมชน โดยมุ่งเน้นการจัดการตนเอง การให้ความช่วยเหลือกันและกัน ให้ความรักเอื้ออาทรต่อการให้การดูแลเอาใจใส่และกันค่ะรูปแบบการจัดการสวัสดิการชุมชน ระบบสวัสดิการชุมชนมีความหลากหลายตามฐานของสังคม นิเวศ และวัฒนธรรม หนึ่ง การจัดสวัสดิการชุมชนที่อาศัยกลุ่มออมทรัพย์เป็นฐานในการจัดสวัสดิการชุมชน สอง การจัดสวัสดิการชุมชนที่เกิดจากการออมวันละหนึ่งบาท หรือที่เรียกว่ากองบุญสัจจาวะวันละบาท สาม การจัดสวัสดิการที่เกิดหลักศาสนา สี่ การจัดสวัสดิการชุมชนที่เกิดจากฐานกองทุนผู้สูงอายุ ห้า การจัดสวัสดิการชุมชนที่เกิดจากฐานการช่วยเหลือคนจน หก การจัดสวัสดิการจากฐานทรัพยากรธรรมชาติ เจ็ด การจัดสวัสดิการชุมชนที่เกิดจากการรวมกลุ่มของปัญหาชุมเมือง แปด ขบวนของการสวัสดิการชุมชนจังหวัดเป็นรูปแบบการจัดสวัสดิการที่ขยายผลครอบคลุม ดูแลภายในประเทศค่ะ หนึ่ง ดูแลด้านตัวบุคคล สอง ด้านการดูแลเรื่องการอยู่อาศัย สาม ด้านการหนุนเสริมซึ่งกันและกัน สี่ ด้านการสนับสนุนทางสังคม ห้า ด้านการตรวจตราเฝ้าระวังภัย หก ด้านการหนุนเสริมจิตใจ แนวทางการดำเนินงานด้านการสวัสดิการชุมชน ในแต่ละชุมชนจะมีกระบวนการทำงาน และขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ อย่างน้อย แปด ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง จุดประกายความคิดและทำความเข้าใจกับกลุ่มเป้าหมาย สอง ค้นหาศักยภาพและทุนในท้องถิ่น สาม ขยายเกณฑ์อำนาจให้ครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติการ สี่ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่น ห้า ตั้งกองทุนสวัสดิการชาวบ้าน หก บริหารกองทุน เจ็ด ติดตามขยายผลและประเมินผล แปด ต้องสอดส่องกับวิถีชุมชนแต่ละพื้นที่